สวัสดีครับ จัมโบ้จากสวนบัวแม่เจริญครับ พาเพื่อนชมบัวกันครับ นั่งอยู่ตรงนี้นี่กลิ่นหอมโชยมาเข้าจมูกเลยนะครับ เป็นบัวลูกผสมใหม่ของสวนบัวแม่เจริญครับ มีลักษณะของกลีบดอก ละเอียดซ้อนฟูคล้ายดอกเบญจมาศครับ มีอยู่ด้วยกันหลายสีเลยครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจชมบัวใกล้ๆก็เชิญได้เลยนะครับ มาทางวัดหลวงพ่อโสธรหรือว่าวัดสมานรัตนารามครับ สวัสดีครับ